อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ทางรอดของเพชฌฆาตจอมป่วย อองโตนี่ มาซิยา เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงออกชัดเจนว่าชื่นชอบอองโตนี่ มาซิยาลกองหน้าชาวฝรั่งเศสอย่างมากและคาดหวังให้เป็นผู้เล่นหมายเลขเก้าของพรรคปีศาจแดงยุคใหม่ แต่การบาดเจ็บอาจเป็นปัญหาที่ทำให้ความเชื่อมั่นค่อยๆลดลงไป มาซิยาลเป็นผู้เล่นที่โชคร้ายซึ่งอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีเจ้าตัวมักจะมีปัญหาบาดเจ็บจนหมดสิทธิ์ลงสนาม โดยในเกม เอฟ เอ คัพรอบสี่ที่ชนะเรดดิ้ง สามหนึ่ง เขาก็ไม่ได้ลงเล่นก่อนจะกลับมาในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองศูนย์ และเขาก็ทำได้หนึ่งประตู อย่างไรก็ตามในลีกนัดต่อมาที่ชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง มาซิยาลก็หายไปจากทีมอีกครั้งไม่มีแม้กระทั่งชื่อเป็นตัวสำรอง เทนฮากอธิบายว่า เขาต้องตั้งหลักเล็กน้อยเมื่อกลับมาลงสนาม เขาคิดว่าตัวเองสร้างความแตกต่างได้ ใช่แต่เขาต้องกลับไปตั้งหลักดังนั้นต้องรออดทนและอย่าฝืน การกลับมาของมาซิยาลในเกมพบกับฟอเรสต์นับเป็นครั้งที่สี่ในฤดูกาลนี้ที่กลับมาจากการพักรักษาการบาดเจ็บ และนี่เป็นเพียงเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นหัวหอกวัย ยี่สิบเจ็ด ยิงไปแล้ว หก ประตูจาก สิบสี่ นัดซึ่งมีค่าเฉลี่ยยิงทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแต่เขากลับมาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเท่าที่ควร จาก สามสิบสี่ เกมของแมนยูในทุกรายการฤดูกาลนี้มาซิยาลพลาดการมีส่วนร่วมถึง ยี่สิบ เกมและออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้เพียง เก้า เกมเท่านั้น และมันทำให้เทนฮากต้องพิจารณาอย่างหนักสำหรับการวางแผนในฤดูกาลหน้าที่จะมีเกมให้เล่นมากมาย มาซิยาลอยู่กับแมนยูไนเต็ดเข้าสู่ปีที่แปดแล้วหลังย้ายจากโมนาโกเมื่อปี สองพันสิบห้า และตอนนี้เขาก็เป็นหนึ่งในสองตัวเลือกสำหรับตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าของปีศาจแดงร่วมกับวอลเวกฮอตดาวยิงชาวดัตช์ที่ยืมมาจากเบอร์สลีย์ เทนฮากเคยกล่าวว่าคุณภาพของมาซิยามีความสำคัญต่อเกมของเรามากๆการเคลื่อนที่ของเขาการครองบอลและการเพรสซิ่งซึ่งเป็นแนวทางการเล่นของผมผมชอบเขามากเพราะเขาสามารถทำมันได้ เขาเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ดีเชื่อมเกมได้ และก็สามารถวิ่งทะลุแผงแนวรับได้ด้วยเขามีความเร็วจบสกอร์ได้และก็เพรสซิ่งได้ดีเขาเล่นได้ดีมากในหลายๆแง่มุมของฟุตบอล ผมมีความสุขกับสิ่งนั้นยกเว้นความพร้อมเรื่องสภาพร่างกายของเขา รายงานระบุว่าเทนฮากต้องการกองหน้าตัวเป้ารายใหม่เข้ามาล่าตะข่ายในซัมเมอร์นี้และมีแผนที่จะนำมิดฟิลด์ตัวกลางรวมถึงผู้รักษาประตูเข้ามาเสริมทัพเพื่อสู้ศึกซีซั่นหน้าด้วยแต่การที่แมนยูอยู่ระหว่างซื้อขายหุ้นสโมสรนั้นจึงทำให้เรื่องงบประมาณยังไม่ชัดเจน ขณะเดียวกันสัญญาของมาซิยาลในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมีจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมออปชั่นขยายได้อีกหนึ่งปี และแม้เทนฮากจะแสดงออกชัดเจนว่าชื่นชอบมาซิยาลแต่เขาก็ต้องการนักเตะที่ใช้งานได้อย่างสม่ำเสมอ เทนฮากตั้งความหวังไว้ว่ามาซิยาลจะสามารถสลัดอาการบาดเจ็บทิ้งไป และกลับมาช่วยทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลได้ รวมถึงกลายเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้แมนยูไปสู่ความสำเร็จในซีซั่นนี้ แม้จะพลาดการลงเล่นไปเกือบทั้งฤดูกาล แต่มาซิยาลก็ยังคงเป็นผู้ทำประตูสูงสุดอันดับสามของแมนยู รองจากมาคาแรชฟอร์ดและบรูโน่แฟร์นันด์ หากเทนฮากต้องเลือก สิบเอ็ด ตัวจริงดีที่สุด มาซิยาลก็ต้องอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน เมื่อพิจารณาดูแล้ว เทนฮากยังคงต้องการให้มาซิยาลเป็นส่วนหนึ่งของแผนในอนาคต แต่ก่อนถึงช่วงซัมเมอร์ที่สำคัญ มาซิยาลต้องพิสูจน์ให้เห็นก่อนว่า เขามีสภาพร่างกายที่ฟิต พร้อมลงสนามในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้